คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปัตตภี เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ดังนั้นผู้คนจึงนิยมจำหลักรูปท้าวเวสสุวรรณไว้เคารพบูชาทั้งป้องกันภัย และส่งเสริมเรื่องเงินทองให้มั่งมียิ่งยิ่งขึ้น
กายวาจจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา มหาเทพนคราชผู้ทรงบุญบารมี เมตตาคุ้มครองช่วยเหลือผู้มีศีลศรัทธาบริสุทธิ์ บันดาลโชคลาภ เรียกทรัพย์เจริญรุ่งเรือง
โอมศรีคเณศายะ นะมะหา โอมพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ ทุติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ตำนานพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งปัญญา ผู้ปราดเปรื่องเป็นเลิศในศิลปวิทยาทุกแขนง เป็นเทพพระองค์แรกที่ต้องบูชาก่อนเริ่มพิธีใดๆ เป็นการคารวะในฐานะบรมครู ผู้ประสาทปัญญาและความสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทอง สามารถขจัดอุปสรรคทั้งปวงให้หมดสิ้นไป
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เป็นผู้เรียบเรียง เป็นการสวดเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตลอดทั้งพระนิพพาน รวมถึงพระธรรมเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า
โอมาจะมหาเทวะ อภิราภาภวันตุเม
<laughs>